นายกรัฐมนตรีค่ะได้มุ่งพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมยานยนต์เรือรถแล้วก็เรือไฟฟ้านะคะ ขออภัยค่ะนวัตกรรมยานยนต์รถเนาะแล้วก็เรือไฟฟ้านะคะสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมเพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์และยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่านายกรัฐมนตรีออกมาขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมเดินหน้าผลักดันวาระแห่งความยั่งยืนบนพื้นฐานโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะโดยกระทรวงคมนาคมก็ได้เดินหน้านโยบายนำยานยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในระบบขนส่งสาธารณะของไทย ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารพลังงานไฟฟ้านะคะหรือว่ารถ อี วี นั่นเองแล้วก็เรือไฟฟ้าโดยสารด้วยค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้เชื่อมั่นในการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืนค่ะความท้าทายเรื่องของสิ่งแวดล้อมต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปนะคะเป็นเรื่องอยู่รอบๆตัวเรานี่เองค่ะและการผลักดันของไทยในทุกเวทีทั้งในและระหว่างประเทศก็เป็นไปตามนโยบายที่ไทยให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกมานะคะ ทั้งนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็มีแนวทางก้าวหน้าพร้อมกับพัฒนาศักยภาพของประเทศด้านนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอค่ะเพื่อเสริมความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนวัตกรรมนะคะโดยรัฐบาลจึงได้มีการผลักดันเพิ่มประสิทธิภาพบริการขนส่งสาธารณะแก่ประชาชนค่ะส่งเสริมให้ใช้รถขนส่งสาธารณะที่เป็นรถ อี วี ด้วยนะคะก็เป็นทั้งขนส่งสาธารณะแล้วก็ใช้ไฟฟ้าด้วยบริการประชาชนค่ะเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งก็เป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ด้วยนะคะ